หม้องให้อาหารปลาบ่เนี่ย โอ้
ปลาตายเบิด
อ้าว เป็นหยังอ่ะ
พ่อใหญ่เอาขี้งัวลงหลายโพดบ่จัก
เออ มันเค็มเนาะ
มานี่มันก็ตายเบิด จังว่าแม่ทำความสะอาดมันใหม่ สิเอาขี้ขาว
เลขหยัง
ฝันหกโต
ฝันเลขหกโตพุ้น ปลา
สิฮอดมื้อมันถืกลอตเตอรี่บ่ได้ดอก
บ่แน่เด้อ บ่เชื่อมันออกคือมันว่าอีหลี ตัวไหนตัวน้อย 898121
898121
ก็มาใส่หอยลงไปเลย ไปเลย ไปใส่น้ำปลามาให้หนูแน่ อยากกิน
แก้วได้ แก้วได้
ของเจ้าฟัง
แม่
นี่ของตุ้ยตัวนี้
แม่ ไปใส่น้ำปลามาให้หนูเนี่ย ไปเอาน้ำปลาใส่ถ้วยมาให้หนู
เออ นั่นบอกพ่อต้น บอกพ่อต้น
แม่นาง ไปใส่น้ำปลาในถ้วยมาให้หนู นั่งมา มา ตากล้อง
ไปขาย
บ่เห็นไอ้หมาเลย บ่เห็นหมาไหลสักหน่อย แล้วจะไป อ้าว บ่ลึกแม่นบ่
โอ้ยหมองนี้บ่ได้แล้วมันแม่นหมองนี้ ตอนนี้ก็เลิกกันเลยท่วมหัวพุ่นน่ะ
อู้น้ำแถวนี้แบบ
เออหมองนี้คือเขาตุ๋ยเมื่อยพามาหาปลาน่ะ
อย่างก็โคงกะโคงแน่
เออเนี่ย โอ้คนหลายอยู่เด้อ
เขามาหาปลา
มันได้ฝึก
ฮะ นั่นแหละได้บ่ดิ พ่อ เดี๋ยว โอ้มีหลองน้ำ มองลองลองมองให้ลง
ไหนว่าไปนางแทงปูน เออนางลงอยู่ทางแทงปูนนั่นเออ
เออ มันน้ำตกมันก็แรงสิลูก
เย็นก็ตื่นเต้น
จังสีถ้าเขาออดน่ะ ถ้าเขาสื่อแบบว่าเป็น ทานน้ำธรรมชาติอย่าง
ใส่ กับพ่อเลย
เข้าคุกขาใส่ขา เก็บที
ก็แม่บอกออกมา
เปียกโอ้โห
เดี๋ยว
ถ้าบอกว่าได้ดันเลยอีกสองตอน
เออสามัน น้อยเดียว
เหลือสองอัน มันก็ไปอีกอันหนึ่ง
มุ้ยปลาแลนบอกพี่นี่ก็บ่ได้ใส่หมวกหรือท่าน
มีหมองใส่
โอ้ ปีก็ยังมันแลนใส่หมวกปลาปากปลาน่ะ อ่า
โอ้ยกะโคตร